วันนี้เราจะมา เล่น DJI เล่นมาหลายวันแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทำการแบบว่า ทำคลิปแรดๆเลยนะฮะวันนี้เราทำคลิปแรดๆหน่อยนะครับ นะฮะจะวันนี้ลมค่อนข้างแรงแต่อากาศหนาวแน่ๆฮะ อ่าเราจะมาปล่อย DJI จากมือกันฮะ ไม่รู้จะหมุงหรือจ่า จะพัดหน้ากันไหมเนี่ย Take off ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวใช้มาข้างลืมเราก็ จะ จะบินไปฮะไป ไป สู่ขอบฟ้านะฮะ มาแล้วฮะก็ ประมาณนี้นะครับ Mavic Air สอง by จอเจี๊ยบ